สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast เรื่องของเรื่องเรานะคะ
ค่ะรายการที่จะพาทุกคนมาคุยเรื่องชีวิตที่บางทีก็เหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมีอะไรนั่นเองค่ะ
เราเชื่อว่าทุกคนนะคะมีเรื่องเล็กๆที่ผ่านเข้ามามันมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่เสมอนะคะ
ใช่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกไม่สำคัญหรือเรื่องที่คุณแอบคิดถึงอยู่บ่อยๆมันก็คือเรื่องของเรื่องนั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนจะมาชวนกันคุยเรื่องอะไรมีอะไรที่น่าตื่นเต้นเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ค่ะสูตรอันแรกนะคะก็คือจะเป็นสูตรโกงที่น่ารู้ตั้งแต่อายุ 22 อายุ
อ่า
22 เป็นช่วงวัยที่ดูเหมือนจะเป็นทางแยกของชีวิตหลายคนเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นทำงานแต่บางคนเนี่ยกำลังหาตัวตนของตัวเองนะคะและอีกหลายอย่างก็ยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่กันแน่แต่รู้ไหมว่าไม่มีใครรู้จริงๆหรอกว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่
อืม
นั่นแหละค่ะคือเป็นเรื่องปกติเลยไม่ว่าคุณจะมองไปรอบตัวหรือว่าเห็นคนที่เก่งกว่าหรือมั่นใจกว่าหรือคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนก็ต่างกำลังเดาอย่างมีฉลาดนะคะเหมือนกับที่คนที่เก่งแต่ไม่ใช่รู้ทุกอย่างแต่คือคนที่กล้าลองแล้วก็กล้าพลาดแล้วก็ปรับตัวได้ไวมากกว่าค่ะ
อืม โอ้โห
สิ่งสำคัญที่สุดคือควรเริ่มทำให้เร็วสุดเท่าที่จะทำได้คือการลงทุนในตัวเองเริ่มต้นเร็วค่ะไม่ว่าจะเป็นการเรียนเรื่องภาษาการฝึกพูดในสาธารณะหรือการซื้อหนังสือดีๆสักเล่มเนี่ยและเพื่อมาเปิดมุมมองใหม่ๆอ่านเนี่ยก็อาจทำได้เห็นผลทันทีในระยะยาวนะคะสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะกลายเป็นทักษะที่คนอื่นไม่มีนั่นเองค่ะ
โอ้โห
ค่ะ อย่าง คิดว่าเงินเดือนเนี่ยคืองานทั้งหมดของชีวิตเงินเดือนคือจุดเริ่มต้นไม่ใช่ปลายทางเพราะสิ่งที่คุณได้จากงานแรกเนี่ยไม่ใช่แค่รายได้แต่คือทักษะค่ะเครือข่ายและวิธีคิดต่อยอดได้ตลอดทั้งชีวิตอย่าเลือกงานเพราะแค่ว่ามันจ่ายเยอะเลือกงานที่ทำให้คุณโตขึ้นและอยากจะไปได้ด้วยดีกว่าค่ะ
โอ้โห
และอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่มีใครบอกหรือเราควรเก็บเงินให้เป็นนิสัยนั่นเองนะคะไม่ใช่เรื่องแค่ตอนนี้ที่มีเป้าหมายอย่างเดียวเพราะการเก็บเงินวันละ50บาทไม่ใช่แค่ทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บแต่กำลังสร้างความมั่นใจในชีวิตในภายภาคหน้าภายใต้ควบคุมของตัวเองนะคะเพื่อความมั่นคงที่แท้จริงเริ่มต้นอย่างสม่ำเสมอเล็กๆน้อยๆไปค่อยๆทยอยไปเรื่อยๆนะคะและในขณะที่เราเนี่ยกำลัง พยายามตั้งเป้าหมายอย่ามองข้ามความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตนะคะเพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือพลังงานชื่อชั้นยอดนะคะเพื่อนที่ดีแฟนที่เข้าใจแล้วก็รุ่นพี่ที่เมตตานะคะจะช่วยดึงเราเนี่ยให้
อืม
ลุกขึ้นเก็บภาพคนเหล่านี้ไว้นะคะบางทีเนี่ย สำคัญกว่าการมีงานดีๆด้วยซ้ำนะคะใช่
อ่า
หนึ่งในกับดักที่ทำให้เราหมดไฟหรือ
คือ
เปรียบเทียบกับชีวิตตัวเองกับคนอื่นนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีรถก่อนหรือบางคนอาจจะมีบ้านก่อนหรือบางคนอาจจะหาตัวเองเจอตั้งแต่อายุ19นั่นเองแต่บางคนเนี่ยเจอเป้าหมายก็35เข้าไปแล้ว
อ่ะ อืม อืมมันไม่แน่นอน
ใช้ชีวิตแบบว่าใช้โคตรคุ้มแต่ความจริงอ่ะทุกคนคือมีจังหวะเป็นชีวิตเป็นของตัวเองนะคะอย่าเร่งอย่าท้อและให้เวลากับตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
อ่า
แล้วก็การเขียนบันทึกสั้นๆนะคะทุกวันนะคะเป็นเครื่องมือลับที่หลายคนเนี่ยมองข้ามเพียงแค่วันละ3บรรทัดเองนะคะเราก็จะได้รู้สึกว่าวันนี้เราเจออะไรมาบ้างแล้วก็มันจะพาเราเนี่ยไปเจอตัวตนที่แท้จริงในการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง10เล่มมากกว่า10เล่มอีก
โอ้โห
ในการเขียนบันทึกในของเราเองในทุกๆวันนะ
มากกว่าเลยเหรอ
ใช่แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าหัวใจเริ่มหมดเสียงในการทำงานอยู่นะคะจงอย่ากลัวที่จะลาออกไม่ใช่ว่าคนล้มเหลวเนี่ยมันคือ
อืม
การไม่เคารพตัวเองแต่เราควรอยู่ที่ที่เราเติบโตและก่อนที่จะเดินออกมาแล้วอย่าลืมเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยจะดีมากด้วยค่ะ
โอ้โห
และอีกอย่างนึงคือสุขภาพคือ ต้นทุนที่แท้จริงนะคะไม่ใช่เรื่องที่เราหันมาดูแลตอนอายุเราเยอะแล้วเราเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย
อืม
เริ่มนอนให้พอดื่มน้ำให้เยอะๆเดินวันละ30นาทีงานจะไม่มีค่าเลยเนี่ยถ้าเราป่วยหรือใช้ชีวิตได้อย่างไม่เต็มที่นั่นเอง แล้วก็อย่ากลัวคำว่าไม่รู้เพราะว่ามันไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งคนเก่งคือคนที่ไม่กล้าถามเพราะการถามเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้คนที่ไม่ถามอะไรเลยต่างหากที่เป็นอันตรายค่ะ
อุ้ย อ่า
<laughs> อย่างไปคือต่อไปคือเป็นการขอความช่วยเหลือให้เป็นนะคะไม่มีใครเนี่ยรอดชีวิตแบบลุยเดี่ยวได้ตลอดถ้าเหนื่อยถ้าตันถ้าไม่ไหวเนี่ยลองพูดออกมาคำว่าขอความช่วยเหลือหน่อยมันอาจเปลี่ยนทั้งเกมในชีวิตของคุณได้เลยนะคะ
ขอความช่วยเหลือนะคะ
และเวลาคุณพลาดเนี่ยหรือทำอะไรผิดพลาดบางอย่างนะคะอย่าโทษตัวเองมากเกินไปไม่มีใครจำความผิดของเราได้นานเท่าที่เราเนี่ยจำความผิดของตัวเองนั่นเองในที่อาจจะแบบว่า ในที่ประชุมเมื่อเดือนก่อนเมื่อคนอื่นแบบพูดพรุ่งนี้เราก็ลืมและเราอย่าไปให้โทษตัวเองนะคะถ้าเราไปได้ไวหรือพัฒนาให้เร็วเนี่ยก็จะดีค่ะ
อืม
จำไว้อีกข้อนึงก็คืออย่าพยายามทำให้ทุกคนพอใจเพราะนั่นคือเส้นทางลัดสู่การเหนื่อยใจโดยไม่รู้จบคนที่ใช่ไม่ชอบเราในแบบที่เราเป็นไม่ต้องแต่งเพิ่มไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครทุกคนค่ะ
โอ้โห
ในโลกของการทำงานนะคะบางคนเก่งไม่พูดบางคนพูดไม่เก่งเลือกเป็นแบบแรกคือเก่งก่อนแล้วค่อยฝึกฝนการสื่อสารตามมาก็ยังทันค่ะเพราะในท้ายที่สุดแล้วผลงานคือสิ่งที่พูดแทนเราได้ดีที่สุดกว่าคำพูดนั่นเองค่ะ
อันนี้เห็นด้วย
อย่ามองข้ามงานเล็กๆหรืออาจจะเป็น side project นะคะที่ทำแบบเล่นๆตอนว่างเพราะมันอาจจะเป็นกลายเป็นประตูสู่เปิดโอกาสครั้งใหญ่ที่ทำให้เราคิดว่า เราเจอคนในอาชีพในฝันหรือคลิปสั้นใน TikTok บางคนเริ่มโพสต์จากงานอดิเรกจนกลายเป็นอาชีพที่รักนั่นเอง เวลาของเราเนี่ยก็คือมีค่าไม่ควรแจกฟรีให้ใครทุกคนนะคะ ก่อนตอบตกลงหรือทำอะไรลองถามตัวเองก่อนว่าสิ่งเนี้ยคุ้มค่าเวลาฉันไหมเพราะอายุ 22 เนี่ยเหมือนมีเวลาทั้งชีวิตแต่ความจริงแล้วเวลานั้นเดินเร็วมากๆนะคะ เอากลับมาไม่ได้เลย เวลาที่ผ่านไปแล้ว
เราจะย้อนกลับมาไม่ได้แล้วนะคะ
ใช่ จงเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดให้เร็วชีวิตไม่ใช่การแข่งขันแต่มันคือการตื่นมาแต่ละวันแล้วค่อยๆพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นทีละนิดค่ะ ไม่มีใครรู้วิธีการใช้ชีวิตที่ถูกต้องหรอกแต่เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆได้เสมอนี่แหละสูตรโกงที่คุณไม่ต้องโกงใครและซื่อสัตย์กับตัวเองกล้าใช้ชีวิตอย่างที่คุณกล้าเป็นนะคะแล้วก็ขอบคุณบทความจากเพจRead Journey นะคะด้วยที่ให้บทความนี้กับเรามาได้มา บอกท่านผู้ชมทุกคนนะคะและนี่ก็คือสูตรโกงที่โยอยากจะมอบให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะคุณมีบทความนี้นึกถึงอะไรหรือคิดอะไรออกบ้างเกี่ยวกับบทความนี้ค่ะที่เพิ่งพูดไป
บทความนี้เป็นอะไรที่มันก็จริงนะ อย่างที่เขาพูดมันคือเรื่องจริงเลย และเหมือนอย่างที่คุณโยพูดตอนแรกว่าให้ list ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่น ทำทุกอย่างเราก็มีเรื่องมาพูดเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเกี่ยวกับการอ่านหนังสือ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นการอ่านหนังสือ วันนี้มีหนังสือมาแนะนำก็คือชื่อเรื่องว่าปีศาจตัวนั้นคือฉันอีกคน การเดินทางสู่จิตวิญญาณที่ซ่อนเร้น แค่เนื้อเรื่อง
<laughs>
ต้นๆเราก็
ก็ดูเป็นยังไงอยู่
อยากฟังแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานคลาสสิกและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านมาหลายยุคสมัย นั่นก็คือปีศาจตัวนั้นคือฉันอีกคน โดยคุณเฮอร์มันเฮเซ่เนี่ย เป็นผู้เขียนที่มีนามปากกาที่ชื่อว่าเอมี่ซิงเคลอร์ก่อนจะเปิดเผยในภายหลังว่าแบบเป็นผลงานที่นักโบราณได้เขียนไว้แบบเขาได้รางวัลนักเขียนของโนเบลสาขาวรรณกรรม หนังสือเล่มนี้นะไม่ใช่แค่นิยายทั่วไป แต่เป็นการเดินทางของจิตวิญญาณของหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอมิลซินแคร์ที่ต้องเดินเผชิญหน้ากับความสับสนภายในของตัวเอง การค้นหาตัวตนและการพยายามทำความเข้าใจของโลกที่เต็มไปด้วยความดีและความชั่วร้าย โลกสองใบในจิตใจเราก็จะมีเป็นอะไร แสงสว่างแล้วก็
ความมืด <laughs> เหมือนดีกับร้ายคือสอ่งข้าง
นั่นแหละเรื่อง ใช เรื่องราวเริ่มต้นนะก็เกิดขึ้นเมื่อซินแคลร์เนี่ยเล่าถึงชีวิตวัยเด็กในโลกที่เขามองเห็นเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนก็คือโลกแห่งแสงสว่างที่เป็นตัวแทนของความดี ความบริสุทธิ์ ครอบครัวและศาสนา กับอีกในแง่มุมนึงก็คือโลกแห่งความมืดมิดที่เป็นตัวแทนของความชั่วร้าย ความบาปและสิ่งที่ต้องห้ามทำซึ่งมักจะอยู่ในรั้วบ้านของเขานั่นแหละ ไม่ได้ไปไหนเลย การแยกโลกเป็นสองส่วนนี้สะท้อนถึงสภาวะจิตใจของหนุ่มที่กำลังเติบโต เขาพยายามอยู่ในโลกแสงสว่าง แต่ลึกๆแล้วเขาก็กลับถูกดึงดูดให้เข้ามาในโลกแห่งความมืดมิดอีกด้วย จนกระทั่งเขาได้พบกับตัวละครสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลนั่นก็คือแม็กซ์เดเมียน แม็กซ์เดเมียนเนี่ยคือตัวละครที่ลึกลับฉลาดอย่างลึกซึ้งเลยและมีอิทธิพลอย่างมากต่อซินแคลร์ เดเมียนไม่ได้เป็นแค่เพื่อนหรือว่าอะไรสักอย่างแต่เป็นถึงขนาดที่เป็นผู้ชี้นำทางจิตวิญญาณที่คอยตั้งคำถามท้าทายความคิดและช่วยให้ซินแคลร์มองโลกในมุมที่แตกต่างออกไปจากเดิมสิ่งที่เดเมียนสอนซินแคลร์เนี่ยไม่ใช่คำสอนตายตัวมากแต่ส่วนจะเป็นการกระตุ้นให้ซินแคลร์เนี่ยคิด และค้นพบ คำตอบของตัวเองเดเมียนชวนซินแคลร์สำรวจความขัดแย้งภายใต้ในจิตใจของตัวเองและยอมรับว่าความดีและความชั่วความสว่างและความมืดมิดล้วนเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ทุกคน แก่นสำคัญของเรื่องปีศาจตัวนั้นคือฉันอีกคนเนี่ยคือการเดินทางการค้นพบและการยอมรับตัวตนที่แท้จริงซึ่งเฮเซ่คือคนที่เป็นนามปากกาเนี่ยเปรียบเทียบเป็นสัญลักษณ์ที่โด่งดังก็คือนกที่พยายามออกจากเปลือกไข่ ประโยคนี้สื่อถึงการที่มนุษย์น่ะจะต้องฝ่าฟันความเชื่อเดิมๆกรอบความคิดเดิมๆที่สังคมหรือแม้แต่ตัวเราเองนั้นน่ะจะสร้างขึ้นมาไปสู่การเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ อับราซัสเนี่ยซึ่งเป็นเทพเจ้าที่รวมทั้งความดีความชั่วไว้ด้วยกันแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับในสองด้านของชีวิตมนุษย์เขาค้นพบบุคคลต่างๆเนี่ยที่เหมือนเป็นภาพสะท้อนหรือว่าเป็นบททดสอบที่ช่วยผลักดันให้คนคนนี้มีความกล้าเผชิญหน้ากับปีศาจของตัวเองและในที่สุดก็ค้นพบว่าปีศาจตัวนั้นเนี่ยก็คืออีกด้านของมนุษย์คือของตัวเราเองนั่นเอง
อืมมันมองกระจกเนาะ
ที่ถูกเก็บ ใช่ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ใน การยอมรับ ของตัวเองอีกทีหนึ่งซึ่งหนังสือเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิยายวัยรุ่นหรือว่าเป็นคู่มืออะไรสักอย่างนี่แหละแต่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การแนะนำทางจิตวิทยาของตัวเองให้แบบถ้าคุณกำลังสับสนในชีวิตการตั้งคำถามของตัวเองหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะหลุดพ้นจากกรอบบางอย่างอะไรสักอย่างเราจะขอแนะนำกับ หนังสือเล่มนี้ลองไปอ่านดูซึ่งบางทีปีศาจเนี่ยก็คือตัวคนที่คุณกำลังตัวอยู่อาจจะเป็นใครก็อาจจะเป็นเราเอง
อืมเป็นเราเอง
ใช่แล้วเราก็ต้องยอมรับ ตัวของตัวเองอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็เหมือนกับที่คุณโยบอกว่าการส่องกระจกก็คือเห็นแล้วตัวเราอีกทีหนึ่งในด้านใดด้านหนึ่ง
อืม
อย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ๋อเป็นเหมือนหนังสือพัฒนาตนเองใช่ไหมอ่านแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าต้องการอะไรหรือว่าทำอะไรอยู่
ใช่ ใช่และเขาก็มีคำที่เขียนไว้ก็คือ
อืม
The bird fight its way out of the eggs. The eggs is the world. Who will be born must first destroy a world. The bird fly to God that God name is Abraxas ก็คือกล่าวถึงพวกพระเจ้าเป็นประโยคที่จะต้องฝ่าฟันความเชื่อเดิมๆ
อืม อ๋อ
เมื่อกี้
ถ้าสมมติได้ลองไปอ่านหรือใครที่แบบว่าอยากแบบพัฒนาตนเองเนาะหรือแบบได้เรียนรู้เกี่ยวกับตนเองด้านแบบ มืดกับด้านสว่างของตัวเองเนี่ยก็อาจจะต้อง ซื้อลองไปศึกษาดูนะ
ใช่เหมือนเป็นอะไรใหม่ๆการได้อ่านหนังสือการได้จดเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็ได้คำศัพท์ในภาษาพวกนี้ด้วย
ก็ถือว่าได้เรียนรู้ไปอีกขั้นหนึ่งด้วย
ใช่
โอเคแล้วนี่ก็คือเรื่องของเรื่องของวันนี้กันนะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้อะไรเล็กๆกลับไปคิดต่อกันบ้างนะ
ถ้าคุณมีอะไรในใจนะคะอยากเล่าหรืออยากแชร์อยากให้พวกเราพูดถึงอะไรในอีกตอนถัดๆไปก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเราไว้ด้วยนะคะไม่ว่าคุณเนี่ยจะไม่พลาดทุกเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องของเรื่องของคุณก็ได้ค่ะ
เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะวันนี้พิมพ์กับโยลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย